ครับเริ่มต้นวันนี้แน่นอนว่าโควิด สิบเก้า เรื่องใหญ่ของคนไทยเรายังติดตามให้เหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับวันนี้เนี่ยทางศบค คุณหมอทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศบคแถลงนะฮะคือนอกจากเรื่องตัวเลขประจำวันเนี่ยนะฮะโหวันนี้ผู้เสียชีวิตก็สี่สิบเอ็ดนะ
ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้เยอะ
แต่ได้แถลงเรื่องการกระจายวัคซีนโควิด สิบเก้า ด้วยแผนบริหารจัดการการกระจายวัคซีนและการลงทะเบียนรับวัคซีน
ค่ะ
คุณหมอทวีสินบอกว่าที่ประชุมศบคเนี่ย โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมีมติ มีคำสั่งในการมอบหมายให้พลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์ท่านเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติและเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการของศบคเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องนี้
ค่ะ
โดย ได้มีมติและเห็นชอบก็คือให้ชะลอการลงทะเบียนการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ผ่านระบบหมอพร้อมไว้ก่อน
ค่ะ
คนก็กังวลใจกันเยอะ
เกิดคำถามเยอะมากค่ะว่าแล้วคนที่ลงทะเบียนไปตั้งแต่ต้นก็คือกลุ่มคนที่เป็นผู้สูงอายุ
ครับ อืม
และผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรคเนี่ยลงทะเบียนไปแล้วจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไรไหม
โอ้โห
ถ้าไม่เปลี่ยนถ้าได้ฉีดแล้วจะได้ฉีดแอสตราเซเนกาตามที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นไหมเกิดคำถามเยอะนะคะ
หรือยังไม่ได้ลงเลยเนี่ยจะเอายังไงกันดี
ใช่ค่ะ
เพื่อไม่ให้เกิดความกังวลสับสนหรือว่าปนความไม่เข้าใจด้วยนะครับคุณหมอทวีสินได้แจ้งข้อมูลข่าวสารกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
สรุปแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ การลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ผ่านระบบหมอพร้อมเนี่ยตรงเนี้ย จะหยุดจะพัก หรือจะใช้คำว่าชะลอไว้ก่อนก็ได้นะฮะโดยคุณหมอทวีสินบอกว่าสืบเนื่องมาจากอย่างนี้เพราะมีความเข้าใจว่า โอ้โหสงสัยวัคซีนไม่พอแน่ๆหรือจะระบบมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตรงนี้ไม่ใช่เพียงแต่ว่าไม่อยากให้เกิดระบบ ลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมแล้วคนลงพร้อมกันทั่วประเทศแล้วมันเป็นคอขวด
อืม
คือคนเข้ามาที่หมอพร้อมหมดแต่ตอนนี้หลายจังหวัดเขาแจ้งความประสงค์แจ้งความจำนงมายังศบคแล้ว ว่าเขามีระบบของจังหวัดเขาเอง
ใช่ค่ะจะมีระบบแอปพลิเคชันหรือว่าออนไลน์หรือว่าไปลงทะเบียนตามจุดต่างๆเนี่ยแต่ละจังหวัดเขาก็จะมีมาตรการของเขา
อย่างกรุงเทพเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มให้ลงแล้ว
ใช่ ที่เซเว่นก็ได้ผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้
เพราะฉะนั้น ครับเพราะฉะนั้นก็เลยหมอพร้อมเนี่ยก็จะไม่ต้องลงทะเบียนตรงนี้ละ ถามว่าหมอพร้อมยังอยู่ไหมยังอยู่ ระบบหมอพร้อมยังเป็นระบบหลักอยู่นะฮะสำหรับเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า คุณหมอทวีสินบอกว่าจากนี้ไปบทบาทของระบบหมอพร้อม ก็คือ การติดตามผล
ค่ะ
เพราะไม่ว่าคุณจะไปลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กับทางจังหวัดที่คุณอยู่ภูมิลำเนาที่คุณอยู่เนี่ย ด้วยแบบไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่ เลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณมันก็จะลิงก์เข้าไปที่ระบบหมอพร้อม
ค่ะ
แล้วจะบอกว่าคุณฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มหนึ่งวันที่เท่าไหร่เข็มที่สองฉีดวันที่เท่าไหร่ และสุดท้าย ระบบหมอพร้อมก็จะทำหน้าที่ในการออกใบประกาศรับรองการฉีดวัคซีนให้กับคุณ นะฮะ เพราะฉะนั้นขอยืนยันว่าการที่ชะลอการลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมแล้วให้ไปใช้การลงทะเบียนผ่านระบบของแต่ละจังหวัดแทนนั้น
ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าวัคซีนไม่เพียงพอหรือว่ามีปัญหาไม่ใช่นะครับแต่เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน และขอยืนยันอย่างที่คุณเขมสอนบอก หลายท่านโดยเฉพาะผู้สูงอายุ
ค่ะ
บอกอ๋อลงไปแล้วอะ
อืม
แล้วต้องไปลงใหม่ไหมเนี่ยไม่ต้องนะฮะ
ค่ะ ของดิฉันก็เข้าไปดูของคุณพ่อคุณแม่ดิฉันลงให้ไว้ตั้งแต่ต้นเลย
ครับ อ่า
ได้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน
ครับ
เข้าไปดูในหมอพร้อมตอนนี้ยังได้วันเดิมวันเดิมที่เดิมเหมือนเดิม
ครับ คุณพ่อคุณแม่ผมผมก็ลงไว้ให้
อืม
สิบเอ็ดมิถุนายน
ค่ะ
แต่ยังไม่ได้เข้าไปดูใหม่
ค่ะ เนี่ยเพิ่งไปดูเมื่อกี้เลย ยังเหมือนเดิมอยู่
เดี๋ยวต้องกลับไปดูแล้ว
นะคะ
นะแต่คุณหมอทวีสินยืนยันว่า ใครลงทะเบียนกับหมอพร้อมไว้ได้ไปฉีดที่ไหนวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงอันนี้เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
แต่ท่านที่อย่างเดี๋ยวสามสิบพฤษภาคมที่เดิมมีข่าวว่ากลุ่มที่อายุไม่ใช่หกสิบปีไม่ใช่กลุ่มโรคเสี่ยงเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดให้ลงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมเป็นต้นไปนะที่หมอพร้อมอันนี้ไม่ต้องแล้ว
ค่ะ คนทั่วไป ค่ะ
แต่คุณต้องไปดูว่าจังหวัดของคุณเนี่ยเขาจะให้ลงผ่านตรงไหนอะไรยังไง
ใช่ค่ะ
ฟังคุณหมอทวีสินนะฮะ อ่าคุณหมอทวีสินอธิบายว่าประมาณอย่างนี้อย่างที่เราบอกให้ฟังนะฮะ
ใช่ค่ะ ทีนี้ค่ะ เอาให้ชัดมากขึ้นนะคะ ทีมข่าวก็ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ครับ
นายอนุทินชาญวีรกูล ถามถึงเรื่องนี้แหละ
อืม
เรื่องของการชะลอการลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมนะคะ คุณอนุทินบอกว่า ก็ไม่ได้เข้าประชุมร่วมกับศบค ทางกระทรวงสาธารณสุขมีหน้าที่ในลักษณะของเป็นฝ่ายปฏิบัติ ก็จะทำตามนโยบายจากศบค ว่าให้จัดวัคซีนไปที่ไหนอย่างไร ส่วนกทม.ก็เปิดให้คนกรุงเทพลงทะเบียนผ่านไทยร่วมใจ และแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือร้านสะดวกซื้อ เพราะว่ากรุงเทพมีสิทธิ์ที่จะบริหารจัดการด้วยตัวเอง ทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะไปเกี่ยวข้องไม่ได้
ครับ
รวมถึงที่กทม.ขอวัคซีนเดือนมิถุนายนและกรกฎาคมรวม ห้า ล้านโดสในเข็มแรก ทางกระทรวงสาธารณสุขและกรมควบคุมโรคก็มีหน้าที่จัดส่งวัคซีนตามคำสั่งของศบค ไม่มีสิทธิปฏิเสธค่ะ
ก็ต้องไปถามคนที่ศบค ตอนนี้ผมเป็นผู้ปฏิบัติคนหนึ่ง แต่สิ่งที่ผมได้จะยืนยันก็คือว่า จะทำหน้าที่ผู้ปฏิบัติให้ดีที่สุดเพราะว่าวัคซีนเก็บอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุข ถ้าศบค มีคำสั่งให้ส่งวัคซีนไปที่ไหน นะครับและคำสั่งของศบคออกมาเนี่ยก็ไม่ใช่ศบคอยู่ดีจะมาสั่งกระทรวงสาธารณสุขได้ มีกระทรวงมีปลัดกระทรวงสาธารณสุขมีอธิบดีกรมควบคุมโรคอยู่ในศบคอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตอนตอนที่เขาตกลงกันว่า จะจัดวัคซีนจำนวนเท่าไหร่ไปที่ไหนเนี่ย ก็หมายความว่า ผู้บริผู้บริหารที่เป็นหัวหน้าส่วนราชการของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ได้เห็นชอบแล้วกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้มีอำนาจในการเข้าไปบริหารจัดการดูแลในกทม อ่าก็ก็ ก็ ก็กทมก็ต้องอธิบาย นะแต่ว่ากระทรวงสาธารณสุข พอกทม เรียกร้องมาว่า เขาจะต้องได้วัคซีนเท่าไหร่นะสองล้านโดสเราก็จัดให้สองล้านโดส ก็ก็ ผมผมเป็นผู้ปฏิบัติแล้ว เขาเรียกร้องมาสองล้านโดสผมก็ปล่อยสองล้านโดสใช่ไหมก็เขาเขาอาสาว่าเขาจะไป บริหารจัดการด้วยตัวเองหมด มันก็กระทรวงสาธารณสุขยุ่งไม่ได้
อืมถ้าฟังจากศบคและจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขชี้แจงแบบนี้
ครับ
สรุปก็คือหลังจากนี้ไป บุคคลทั่วไป
อืม
ที่ไม่ใช่ผู้สูงอายุ
ครับ
ไม่ใช่ผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรคให้ลงทะเบียนเพื่อฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ตามแต่ละจังหวัดของคุณ
ครับ
จังหวัดของคุณมีแอปพลิเคชันอะไรมีเว็บไซต์อะไรหรือว่ามีจุดให้ลงทะเบียนอย่างไรทำตามนั้น
ครับ
และแต่ละจังหวัดก็จะมีการกำหนดโควต้าของแต่ละจังหวัด
อืม
ประสานศบคไปศบคก็ประสานกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงสาธารณสุขก็จัดส่งวัคซีนให้ตามที่ร้องขอไป
เพราะว่าวัคซีนที่มาเนี่ยยังไงก็ต้องกระจายแล้วก็จากศบคก็ต้องมาที่จังหวัดก่อนใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการของแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเนี่ยเขาจะรู้ว่าเขามีอยู่จำนวนเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
ถ้าลงผ่านหมอพร้อมตรงระบบกลางเนี่ยบางทีจำนวนยอดมันไม่สัมพันธ์กันกับวัคซีนของแต่ละจังหวัดที่ได้มาเพราะฉะนั้นก็ให้จังหวัดเนี่ยบริหารจัดการดีกว่า
ค่ะ เพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของแต่ละจังหวัด
ครับ
ก็แตกต่างกันออกไปบางพื้นที่อาจจะต้องการมากต้องการน้อยแล้วแต่คนที่ลงทะเบียนเอาไว้
อืม อย่างที่เราเห็นอย่างบุรีรัมย์เนี่ยเขาก็มีระบบใช่ไหมที่เขาทำไปแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ นนทบุรีก็มี
อ่าหลายพื้นที่เนี่ยมีแล้วนะครับท่านผู้ชมอยู่ที่พื้นที่ไหนเป็นอย่างไรกันบ้างเนี่ยลองส่งข้อความมาบอกกันหน่อย
ค่ะ นะคะ
Line ที่หน้าจอก็ได้นะครับที่ Facebook Live เพจไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้นะครับกรุงเทพมหานครนะครับพรุ่งนี้ ท่านที่อยู่ในกรุงเทพ
ค่ะ
เตรียมพร้อมในการลงทะเบียนนะครับท่านผู้ชมครับกรุงเทพมหานครเนี่ยจะลงทะเบียนรับวัคซีนโควิด สิบเก้า มีช่องทางอยู่สามช่องทางนะครับ หนึ่งก็คือ ผู้ที่จะลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นี้ได้ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยร่วมใจ ดอท คอม
ค่ะ
อ่านี่ได้ลงทะเบียนได้เลยนะครับ แต่ต้องเป็นผู้ที่อายุ ไม่เกินหกสิบปีนะ
ค่ะ
อ่าห้าสิบเก้าปีสิบเดือนสิบแปดปีถึงห้าสิบเก้าปีสิบเดือนเพราะกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยให้ลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมไปแล้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะหรือถ้าจะลงเพิ่มเติมตรงนี้ก็ลองให้ลูกหลานลงให้ดูนะครับ กลุ่มที่สองที่ไปลงทะเบียนได้นะครับเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้นะครับตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปนะครับ สิบสองนาฬิกายี่สิบเจ็ดพฤษภาคมก็คือกลุ่มที่ มีแอปพลิเคชันเป๋าตัง
ค่ะ
นะฮะถ้าท่านสามารถเข้าถึงแอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่แล้วจากคนละครึ่งเราชนะเนี่ยเข้าไปแจ้งความประสงค์ขอลงทะเบียนตรงนี้ได้เลย
ค่ะ
นะไม่ต้องไปลงทะเบียนอะไรใหม่นะฮะ หรือผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้ลงอะไรไม่ได้ก็แล้วแต่ทางกทม อำนวยความสะดวกให้นะครับให้ท่านไปลงทะเบียนที่ร้านสะดวกซื้อได้เลยนะครับ
ค่ะ
เซเว่นอีเลฟเว่นแฟมิลี่มาร์ทท็อปส์เดลี่มินิบิ๊กซี เอาบัตรประชาชนใบเดียวไป เอาโทรศัพท์มือถือของท่านไปด้วยนะฮะจะได้สามารถติดต่อเพราะเขาจะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งกลับมา
ค่ะ
เรื่องของการลงทะเบียนนัดหมายลงทะเบียนไปฉีดวัคซีนที่ไหนอะไรยังไงท่านก็ไปได้เลยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของกรุงเทพพรุ่งนี้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ช่องทางนี้นะครับเริ่มพรุ่งนี้นะครับมีข้อสอบถามสงสัยเพิ่มเติมก็สอบถามได้หมายเลขสายด่วนของเขาหนึ่งห้าหนึ่งหกนะฮะนี่ในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับ
นะคะส่วนจังหวัดอื่นๆก็อาจจะแตกต่างกันออกไปคุณผู้ชมก็ส่งข้อมูลมาบอกเราได้นะคะแต่ว่าทีนี้ค่ะ
ครับ
คำถามที่ว่าแล้วเมื่อชะลอการลงทะเบียนผ่านหมอพร้อม
อืม
ผู้สูงอายุและผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรคที่ลงทะเบียนไปก่อนหน้านี้เข้าไปดูในหมอพร้อมแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าได้วันเดิมที่ลงทะเบียนไปได้สถานที่เดิมที่ลงทะเบียนไปแล้วจะได้วัคซีนแอสตราเซเนกาไหม
ครับ อ๋อเพราะว่าก่อนหน้านี้อายุหกสิบขึ้นไปก็ให้ใช้แอสตราเซเนกา
ใช่แต่ก็มาเปลี่ยนว่าใช้ซีโนแวคได้เพราะมีข้อมูลใหม่มาว่าผู้สูงอายุก็ฉีดซีโนแวคได้แล้วมันก็เกิดคำถามเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนแอสตราเซเนกาในบ้านเรา
ครับ
ว่ามีเพียงพอไหม
อืม
เรื่องนี้เนี่ยค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขตอบคำถามนี้นะคะคือวันนี้ก็ลงพื้นที่ไป ที่บางซื่อนะคะ
ครับ
ที่สถานีบางซื่อก็เป็นศูนย์ในการฉีดโควิดของทางกระทรวงคมนาคมเขาก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมไปด้วย นักข่าวก็ถามเรื่องนี้แหละ คุณอนุทินก็เลยบอกว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยมันเป็นวาระแห่งชาติดังนั้นที่ลงทะเบียนกันไว้ผ่านทางหมอพร้อม ทุกคนจะได้ฉีดวัคซีน ทั้งแอสตราเซเนกาและซีโนแวคค่ะ ซึ่งมีการตรวจสอบคุณภาพแล้วว่าผู้สูงอายุเนี่ยฉีดซีโนแวคได้
ครับ
นักข่าวก็ถามย้ำอีก แล้วตกลงจะได้แอสตราเซเนกาไหมล่ะคุณอนุทินก็เลยย้ำว่าคือประชาชนทั่วไปเนี่ยมีวัคซีนแน่นอน แต่ขออย่ากังวลอย่าเน้นยี่ห้อไม่อย่างนั้นคนจะเครียดขึ้นมาอีกเดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์ดีกว่าค่ะ
ประชาชนได้ฉีดแอสตราเซเนกาแน่นอน
นั้นคุณพูดเอง นะประชาชนมีวัคซีนแน่นอน
ท่านรองคะเอ่อแต่ว่าคือตอนนี้มันเหมือนมันเหมือนว่า
คืออย่าไปอย่าไปเน้นเน้นยี่ห้อเนี่ยฮะถ้าคุณเน้นยี่ห้ออย่างนี้มันก็เกิดความกดดันเดี๋ยวก็มีคนเครียดขึ้นมาอีกใช่ไหม วัคซีนที่ รัฐบาลไทยจะจัดให้กับพี่น้องประชาชนคือวัคซีนที่ป้องกันโรคโควิดป้องกันไม่ให้ติดเชื้อป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อป้องกันไม่ให้ป่วยหนัก ป้องกันไม่ให้ตายนะนั่นคือวัคซีนที่
ตอนนี้ศบค
ที่รัฐบาลจะจัดให้
คุณอนุทินก็ย้ำด้วยนะคะบอกว่าไม่มีบุคคลภายนอกหรือเอกชนมาแซงคิวซื้อวัคซีนกับ ยี่สิบห้า จุดฉีดวัคซีนเพราะวัคซีนทุกขวดที่ได้รับอนุญาตออกไปต้องผ่านการตรวจสอบจากกรมควบคุมโรคปัญหาเรื่องของใครจะแย่งโควต้าอะไรหรือไม่เนี่ยไม่มีแน่นอน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายศักดิ์สยามชิดชอบก็บอกว่าคือภาพรวมของการฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรของกระทรวงคมนาคม
ครับ
รวมไปถึงกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงสูงที่เป็นคนขับรถบริการสาธารณะอะค่ะที่เขาไปฉีดวัคซีนกันที่สถานีกลางบางซื่อเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
คือเป้าหมายเนี่ยประมาณ สามแสนห้าหมื่น กว่าคนนะคะสามวันที่ผ่านมาตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมคนที่มาฉีดวัคซีนอาการข้างเคียงคือน้อยมาก มีที่ต้องส่งโรงพยาบาลแค่รายเดียวและตอนนี้อาการปกติแล้วนะคะที่นี่ก็ฉีดวัคซีนซีโนแวคนะคะ
ครับ อ่านี่ท่านผู้ชมส่งข้อความมาทางไลน์คุณเดี๋ยวมาสอน
ค่ะ
บอกที่โคราชเนี่ยเขาให้ลงทะเบียนกับทางจังหวัด
ค่ะ
อายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า
อืม
แล้วเดี๋ยวมิถุนายนนี้จะเริ่มฉีดแล้ว
ค่ะ
อ่านี่นะฮะจะได้รับทราบแล้วก็แจ้งข้อมูลข่าวสารกันด้วย
นะคะ
นะครับ